ยินดีด้วยครับคุณต้นครับยินดีด้วยเป็น The Winner แล้วนะครั่บ
ใช ใช่นะคะ
ของรางวัลรออยู่เพียบเลยแต่ว่าที่มีอยู่แล้วล่ะ
เอา มีอยู่เดิมเนี่ยนะคะสะสมไว้ 15,000 นะคะรวมไปอีก 35,000 ตอนนี้มีอยู่ 50,000 บาทค่ะ อยู่ในกระเป๋าแล้ว
The Winner จะต้องเลือกป้ายสินค้า 4 แผ่นป้ายจาก 16 แผ่นป้ายในแผงตัวตั้ง และเลือก 6 แผ่นป้ายจากแผงตัวตาม หากเปิดได้ตรงกับ 4 แผ่นป้ายที่เลือกไว้ The Winner จะได้รับรถยนต์ Corolla Altis รุ่นฉลองครบรอบ 50 ปี 1.8e มูลค่า 93,000 บาท พร้อมของรางวัลตามมูลค่าในแผ่นป้ายทั้ง 6 แผ่น ถ้า The Winner ต้องการรางวัลซูเปอร์แจ็คพอตต้องสละสิทธิ์เฉพาะรถยนต์และต้องเลือกอีกหนึ่งแผ่นป้ายจากแผงตัวตั้ง ให้ตรงกับอีกหนึ่งแผ่นจากแผงตัวตาม จึงจะได้รับรถยนต์ Prius รุ่น 1.8 Top Option มูลค่า 1,369,000 บาท
แล้วของรางวัลตามแผ่นป้ายเรามีที่แต่ 25,000 20,000 15,000 นะคะ 10,000 5,000 อย่าลืมของพี่ต้อยเขา
10,000
Pocket Money 200 บาท
ครับ
อันนี้
ครับจะพยายามหาให้เจอครับ
ผมเตรียมไว้แล้วนะ
เอาจริงหรือเปล่า
เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว
นี่พี่เขาจ่ายสดนะนี่เขาเตรียมนะเขาเตรียมเลย
อ๋อใจสดนะครับอ๋อพอดีไม่มีค่ารถกลับด้วยเดี๋ยวต้องหาป้ายนี้ซะหน่อย
โอ้ยอยากแสดงว่าอยากได้จริงๆ
นี่พูดไปเดี๋ยวได้ อยากได้จริงเหรออยากได้จริงเหรอ
200เดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวได้ เรามาดู16 แผ่นป้าย
16 แผ่นป้ายว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ
ครับเอเซนเครื่องสำอางถนอมแพรพันธ์ครับ
ผลิตภัณฑ์ LG ค่ะ
His and Her Plus Point
มันฝรั่งแท่งกรอบกรอบฟริต
ติมซำเจดดราก้อนครับ
ชุดชั้นในวาโก้ค่ะ
BSC International ครับ
ออดัสเอ็กซ์ตร้า
ยาหม่องตราถ้วยทอง
50 ปีโตโยต้าค่ะ
ผลิตภัณฑ์ชีเน่
เครื่องดื่มเกลือแร่ตราซินเนจี
ผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายชายแอโร่ครับ
ยาน้ำแก้ไอแสงสว่างตราค้างคาว
ผลิตภัณฑ์รองเท้า Naturalizer
โยเกิร์ตริเชสค่ะอันนี้คือตัวตั้งของเรา
ซึ่ง คุณต้นต้องเลือก4แผ่นป้ายจากตรงนี้นะครับเพื่อ
ครับ
เดี๋ยวไปลุ้น6แผ่นป้ายตรงนั้นให้มาตรงกับ4แผ่นป้ายตรงนี้
ค่ะ
จะอยู่
ตำแหน่งไหนก็ได้ไม่เป็นไรขอให้ตรง4แผ่นก็รับไปเลยง่ายๆนะคะ
ตำแหน่งไหนก็ได้
Toyota Altis
และถ้าไม่พอใจนะครับ
เปลี่ยนมานี่ได้เลยค่ะ
สละทางนี้ได้มารับทางนี้ได้
ฟิวส์นะคะ
ครับ
พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
4 แผ่นป้ายค่ะ
เลือก4แผ่นป้ายเลยครับ
เอา50 ปีโตโยต้าครับ
50 ปีโตโยต้า
แผ่นที่2ค่ะ
เอายาน้ำแก้ไอแสงสว่างตาค้างคาวครับ
ยาน้ำแก้ไอแสงสว่างตราค้างคาวขึ้นมาแล้วครับ
ยาน้ำไก่แสงสว่างตาข้างคาว
เอามันฝรั่งแท่งกรอบกรอบริดครับ
มันฝรั่งแท่งกรอบกรอบฟริต และแผ่นสุดท้ายครับ แผ่นสุดท้ายครับ
LG ครับ
ผลิตภัณฑ์ LG ค่ะ
เครื่องไฟฟ้า LG เอาละครับ
ตัวตามเลือกหมายเลขเลยค่ะบอกมาเลยค่ะ
หมายเลข13ครับ
13 ค่ะ
13
8ครับ
8ค่ะ
8
แผ่นที่3ค่ะ
9ครับ
9 ค่ะแผ่นที่4ค่ะ
9
12ครับ
12 ครับ
12 ค่ะ
16ครับ
16ค่ะ
16ครับ
แผ่นสุดท้ายค่ะ
แผ่นที่3ครับ
แผ่นที่3 นะคะครบแล้วนะคะตัวตามทั้ง6แผ่นป้ายค่ะ
3นะครับ ครบทุกหมายเลขเชิญทางนี้เลยครับเราจะเปิดให้คุณต้นดูนะครับแล้วก็ลุ้นไปด้วยกันกับท่านผู้ชมทั้งที่อยู่ทางบ้านและที่อยู่ในห้องส่งหมายเลข
เชิญด้านนั้นเลยค่ะ ดูให้
12
ดูโลโก้นะ
50 ปีโตโยต้านะครับขึ้นมาแล้วครับ
ตรงไป1แผ่นแล้วนะคะ
ตรงเลยนะครับและก็มีของ 25,000 บาทรับไปด้วยนะครับ
อยู่ตรงนี้ค่ะ แผ่นที่2นะคะ
หมายเลข3นะครับ มันฝรั่งกรอบกรอบ มันฝรั่งกรอบกรอบคริสนะครับแผ่นที่2แรกก็มีของรางวัลอีก 20,000 บาทนะครับ
โอ้โห คุณต้น
เอา
ตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยอ่ะแต่เมื่อกี้อยากได้200ใช่ไหม
ได้ครับ
ตกลงนี้ถ้าได้รถไปไม่ว่าจะเป็นคันไหนจะรับคุณยานีไปเลี้ยงด้วยป่ะฮะ
เอาลูกหนูไปดีกว่า <laughs> กินเยอะ
แผ่นที่3ครับหมายเลข13เฮ้ย ผลิตภัณฑ์วาโก้นะครับมีของรางวัลอีก 10,000 บาทครับ
โอ้ยไม่ได้น้อยไม่ได้น้อยเลยนะคะ
หมายเลข8ครับ ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าชายนะครับแอโร่รับไปอีก 10,000 บาทครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
โอ้โหรับจริงๆจัง
โอ้โห
เอ๊ะแล้ว 200ไปไหนเนี่ย
นี่ หา200อยู่นะเนี่ย
เธออยู่ไหน ต้องถูกนะครับ ถ้าไม่ถูกจะหมดโอกาสแล้ว โอ้โห เป็นเครื่องดื่มเกลือแร่ตาซินจี้ครับ
รับไป
รับไปอีก 5,000 บาทครับ
5,000 บาทค่ะ แผ่นสุดท้ายเอาให้ได้เป็นมูลค่าเยอะๆอย่าเป็น200แล้วกันอ่ะนี้ขออย่าเป็น 200
ครับ ขอบคุณครับ
ยาหม่องตาถ้วยทองครับอีก 5,000 ครับรับไปอีก 5,000 200 ก็ไม่มานะฮะถูกแล้ว2แผ่นป้ายแล้วเห็นไหม
มาตรงนี้ ยังไม่รวมตรงนี้แล้วกันนะคะ
ใกล้เคียง
เราไปดูตรงนู้นก่อนดีไหมคะว่าตัวที่หาอยู่เขาอยู่ตรงไหนกันบ้างค่ะ
ครับครับ
คุณต้นดูครบนะคะแผ่นแรกนะคะโยเกิร์ต Riches Me นะคะ 10,000 นะคะ Naturalizer 10,000 ยาแก้ไอนะคะแสงสว่างตราค้างคาว 5,000 เจดดราก้อน 5,000 His and Her 200แหมดิฉันหาของดิฉันอยู่
200
BSC International 10,000 นะคะผลิตภัณฑ์เชนเน่ 5,000 นะคะ Audas Extra นะคะ 15,000 ผลิตภัณฑ์ LG 15,000 และ Essence 5,000 ครบนะคะ
ครับ ครบครับ
ครบค่ะ
ทีนี้ที่ของคุณต้นได้ไปแล้ว
โอ้เยอะค่ะงวดนี้เยอะจริงๆสะสมเดิมนะคะ
ครับ
50,000 ในรอบนี้รับไปนะคะ 75,000 บาทรวมทั้งสิ้น 125,000 บาทค่ะ
ครับ
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ อยากให้คุณต้นชวนเชิญท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอยากจะมาร่วมสนุกกับเราเนี่ย
นะคุณต้นทำยังไงเล่าให้เขาฟังไปเลย
มันไม่ได้ยากเย็นอะไร แล้วก็สนุกยังไง
ครับ ก็ใครนะครับที่อยากจะมาสนุกตื่นเต้นลุ้นสุดตัวนะครับกับรายการคลาสสิกที่ return กลับมานะครับมาตามนัด return เป็นรายการที่คุณจะต้องสมัครมานะครับเขียนประวัติรูปถ่ายแล้วก็ความสามารถที่คุณมีมานะครับแล้วก็ทีมงานจะพิจารณาคัดเลือกจดหมายเรียกคุณมาออดิชั่นเพื่อคัดเลือกเข้ามาเล่นอย่างผมนี้ครับ
เล่นแล้วเป็นไงรู้สึก
โอ้โหลุ้นสุดๆเลยครับมันมีอะไรหลายอย่างพลิกล็อกซึ่งมันน่าจะตกรอบตั้งแต่รอบวาดรูปแล้วครับไม่คิดว่าจะเข้ามาได้ถึงจุดนี้
นี่เป็นเสน่ห์ของรายการมาตามนัดนะครับ
ครับ
แต่ที่คาดได้คาดเดาได้ส่งคลิปมานะคะ30 วินาทีนะคะออกอากาศปั๊บรับ 2,000 บาทเลยง่ายๆค่ะ
ง่ายเลยนะครับง่ายเลยนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรชายจากแอโร่ครับ
ง่ายมากง่ายมากนะคะ ของดิฉันเองนะคะ Basic de Nouveau นะคะเครื่องประดับเทวันดาราค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งนะครับและพบกับมาตามนัดรีเทิร์นได้ทุกๆวันจันทร์และวันอังคารหลังเคารพธงชาติทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เอามาทำไม
เอาหน้าต้อยเราต้องให้คนรู้สิ
ทำ
ขอโทษครับ
กลัวแล้ว
เดี๋ยวครับก่อนเต้นยังไงอย่าลืมนะครับว่าเราเป็นอาจารย์อยู่บอกให้นะครับเราก็สอนภาษาไทยไปได้ด้วยในตัวรวมๆกัน
ไม่สำนึกนะ
อยู่ตามชายหาดตัวเล็กๆตัวเล็กๆวิ่ง
หอย
ไม่ใช่หอยเลยเราจะ
ปูเสฉวน กอดเข่า
ตาม
มีคำว่าฟัน
ปวดฟัน
ผ่านครับ
เราต้องบอกก่อนนะคะว่าทางรายการเราไม่รับผิดชอบไปเรียกคุณเต๋าเขาว่าไอ้เต๋า
อยู่ที่ตัวพี่เนี่ยมันชอบมากัดพี่
ยุง เห็บ
ถูกต้อง